สวัสดีค่ะครูแอ้ กสิณาสอนวิชาความรักความสุขเนรมิตชีวิตนะคะ มาเจอกัน ในวันนี้นะคะ ซึ่งก็มาอยู่กันนะคะ ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูแอ้เอาพลังการคิดบวกนะคะของ Dr. Emmet Fox มาฝากกันนะคะ 3 ข้อด้วยกันนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันด้วยจ้า ได้ยินเสียงหลิงหลีเลไลกันไหม <laughs> นะตอนนี้อยู่แบบ ป่ามากเลยอะป่าไผ่มากเลยนะคะแล้วก็ เป็นอะไรที่ ดู แอบแบบว่าอยู่เงียบๆนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะอย่าให้กลับกล้องให้ดูด้านหลังนะทักทายกันด้วยเนาะใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยค่ะเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีบันไดลงไปนะคะเป็นป่าไผ่ ซึ่งตรงโน้นยุงเยอะมาก <laughs> ก็เลยอยู่ตรงนี้ละกันใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะก็นะคิดถึงกันนะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตนะ แชร์นิดหนึ่งก่อนใครเข้ามาแล้วทักทายกันนะคะสวัสดีทักทายกันแล้วก็ฝากแชร์กันออกไปด้วยนะจ๊ะทุกคนนะช่วงนี้นะโหเราต้องอยู่บ้านกันเนาะ แต่ว่าครูเนี่ยก็โชคดีตรงที่ว่าครูอยู่ต่างจังหวัดมันก็เลยมีแบบป่ามีอะไรให้เดินเล่นอะไรเงี้ยนะแก้เซ็งกันไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มารับพลังงานธรรมชาตินะคะมารับพลังงานดีๆตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นที่ท่องเที่ยวนะจริงๆแล้วเป็นวัดนี่แหละ เป็นวัดซึ่งลุงของครูเนี่ยเป็นเจ้าวัด <laughs> นะแล้วก็เป็นวัดที่ คือเขาจะมีด้านบนที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเราก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะเขาเรียกว่าวัดเขาดีสลักถ้าใครที่แบบว่าเคยแบบ อะไรนะใส่บาตร ตอนช่วงออกพรรษาที่เขาจะมีการลง พระจะบิณฑบาตลงมาจากเขาอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะ มาเที่ยวที่นี่ได้แต่ช่วงนี้ก็อาจจะแบบโควิดนิดนึงมันก็เลยเงียบๆเหงาๆนะคะถ้าปกติเนี่ยเขาก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวด้วยนะใครเข้ามาแล้วทักทายกันนะเดี๋ยวแชร์กันเสียงดังมากเลยอะได้ยินเสียงอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรจักจั่นใช่ไหมใช่ไหมใช่จักจั่นปะ ใครมีความรู้ <laughs> บอกกันด้วยนะ เดี๋ยวครูอนุญาตแชร์กันใครเข้ามาแล้วฝากแชร์กันด้วยนะคะแล้วก็ทักทายกันมาแล้วเดี๋ยวครูขอแชร์นิดนึงนะคะกับวันนี้ พลังการคิดบวก เรารู้อยู่แล้วแหละว่าเราต้องคิดบวกแต่พลังการคิดบวกมันมีผลกับเรายังไงนี่ครูไปสรุปหนังสือของ Dr. Emmet Fox ซึ่งเป็นคนที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับความคิดบวกนะเฮ้ยดีมากนะคะเดี๋ยวครูจะบอกให้เอามาใช้กับสถานการณ์ตอนนี้ได้ด้วยนะเสียงครูชัดเจนไหมนะเสียงครูชัดเจนไหม ถ้าชัดเจนก็บอกกันด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์โพสต์ก่อนนะ แชร์ก่อนเนาะ
ถ้าชัดเจน
อ๋อโอเคชัดเจนอยู่นะชัดเจนอยู่เสียงแบบว่าลิงลีเลไลเยอะมากเลย
บอกกันด้วย
เดี๋ยวเข้ามาอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวขอแชร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคน ขอแชร์แป๊บหนึ่ง แชร์แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมา พลังการคิดบวก เราไม่ได้พูดเรื่องนี้กันก็ นานพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาพูดให้ฟังกันเนาะเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ แบบจิตตกอะนอยบ้างอะไรบ้างโหยิ่งแบบว่านักเรียนครูเนี่ยเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลเยอะแล้วต้องเป็นแบบด่านหน้าเนาะโอ้โหนอยกันแบบว่าละงมเลยครูคะหนูนอยมากเลยเนี่ยหนูกลัว เนาะขนาดเป็นคุณหมอก็ยังแบบกลัวกันเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เราก็เลยเอาพลังการคิดบวกเนี่ยมาบอกให้ฟังกันพวกเราจะได้แบบ ไม่หน่อยเพราะครูเองก็อาจจะผ่านช่วงหน่อยมาแล้วแต่ตอนนี้ไม่หน่อยแล้วนะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่ง นะขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดกัน เรื่องของพลังการคิดบวก โดย Dr. Emmet Fox Dr. Emmet Fox แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอแชร์แป๊บหนึ่ง นะใครที่มีหลายกลุ่มก็แชร์ไปได้นะจ๊ะทุกคนนะแชร์แป๊บหนึ่งแต่แอบบอกว่ากลัวยุงเหมือนกันเพราะครูเป็นคนที่แบบว่าเวลายุงเข้ามาเนี่ยแบบมันจะกัดฉันก่อน <laughs> คนแรก แชร์ฝากแชร์กันด้วยนะคะใครที่แชร์ขอให้ ดี <laughs> ขอให้แบบว่าประสบสิ่งดีๆเนาะขอให้ประสบสิ่งดีๆเนาะ แชร์แป๊บหนึ่งก่อนนะ โอเค แชร์เรียบร้อยแล้วยุงเยอะพอสมควรจริงๆมันก็มีแมลงด้วยแต่ตรงเมื่อกี้ยุงเยอะแต่ตรงเนี้ยยุงไม่เยอะแต่เป็นแมลงเดี๋ยวขออนุญาตดูคอมเมนต์นิดนึง
ด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาต
ดูคอมเมนต์นิดนึง ปกติข้อมูลไม่เด้งพี่การเป็นผู้แชร์ <laughs> พี่การต้องบอกว่ากดติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะพีมาสวัสดีน่ารักไปอีกแต่แบบตัดผมสั้นใช่ไหม แอมศศิธรบอกว่าแชร์แล้วค่ะโอ้น่ารักมากเลยนะ เหมือนจักรจันทร์ที่บ้านนะเม เมใช่ไหมสวัสดีค่ะ นะน่ารักมากเลยทุกคนแชร์กันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แชร์ให้คนที่คิดลบๆด้วยนะจริงๆการคิดลบไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายหรือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ละไม่ใช่เขาเป็นคนร้ายแต่ว่าบางทีการคิดของเขาอะมันไม่ถึงใช่ไหมเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเฮ้ยการคิดบวกคิดบวกเนี่ยมันดียังไงวันนี้ครูเลยเอาของดร.พีมา <laughs> ไม่ใช่พีมา <laughs> พีมานั่นมันไอคนอยู่ในนี้เนาะ Dr. Emmet Fox นะที่เขาเขียนหนังสือเรื่องการคิดบวกมาและเอา3ประโยชน์ ที่จะบอกว่าเฮ้ยเราจงคิดบวกต่อไปช่วงนี้เราคิดลบนะขนาดว่าครูเองเป็นผู้ฝึกมาเนิ่นนานแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีช่วงเวลาบางช่วงเวลาที่เราอาจจะคิดลบเช่นแบบว่าเราไปเสพข่าวเยอะๆเนี่ย เราก็กลัว เราก็กลัวนั่นก็คือการคิดลบแล้วถูกปะ อย่างแบบว่าลูกศิษย์ครูเนี่ยเป็นหมอเป็นพยาบาลเยอะแยะเลยช่วงนี้คิดลบกันแบบก็หลายคนเนาะกลัวเพราะว่าเป็นด่านหน้าในการแบบว่าต้องแบบตรวจคนไข้ต้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็กลัวใช่ไหมแล้วก็แบบสูญเสีย ครอบครัวไปบางคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งแบบมันเป็นการที่แบบว่าเรากำลังอยู่ในกระแสการคิดลบระดับโลกอะเข้าใจไหมเรากำลังอยู่ในกระแสการคิดลบที่ค่อนข้างเยอะแล้วเราจะหลีกเลี่ยงการคิดลบเนี่ย มันก็ต้องอันหนึ่งเราอาจจะเลิกเสพข่าวหรือว่าเสพน้อยลงอะไรเงี้ยเนาะให้เวลาเหมือนกับย้อนไปดูที่ครูเคยพูดไปคลิปที่แล้ว พูดไปไลฟ์ที่แล้วใช่ไหมให้มันแบบว่าเสพน้อยลงแต่เนี้ยเรายังเชื่อกันอยู่ไหมว่า มีหลายคนนะเป็นนะที่ถามกันเข้ามาแล้วครูก็เลยเอาอันเนี้ยมาให้ มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยมันลบมากลบจนไม่ไหวแล้วทุกคนรอบข้างก็ลบข่าวก็ลบตัวเราเองก็พลอยต้องแบบรับกระแสพลังงานลบไปด้วยเพราะจะไปไหนก็ไม่ได้จะไปทำบุญที่วัดก็กลัวใช่ไหมจะไปไหนไปเที่ยวไปอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมไปออกจากบ้านนี่ก็กลัวขนาดซื้อของมากินในบ้านก็ยังกลัวเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกระแสลบที่เราเนี่ยรับมาโดยที่รู้ตัวและก็ไม่รู้ตัวแต่ทีเนี้ยเราบอกว่าเฮ้ยพอมันเป็นอะไรที่ลบแล้วเนี่ย เราจะยังเชื่อมันอยู่ไหมว่าเฮ้ยฉันต้องคิดบวกเว้ยเฮ้ยฉันต้องคิดบวกมันถึงจะดีตอนนี้มันแบบว่าไม่รู้จะคิดบวกยังไงดีหรือว่าบางคนบอกว่า มีถามคำถามเข้ามาด้วยเหมือนกันนะ ครูหนูไม่มีอารมณ์ในการไม่ใช่ไม่มีอารมณ์ <laughs> ไม่มีอารมณ์ในการเขียน ไม่มีอารมณ์ในการเขียนอนาคตไม่มีอารมณ์ในการทำกระบวนการไม่มีอารมณ์ในการที่จะสร้างกระบวนการการคิดบวก เป็นไหม ครูเองก็มีนะมันก็มีช่วงหนึ่งตอนช่วงแรกๆที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนยังไม่ได้แบบ อะไรมันก็ไม่แน่นอนไปซะทุกอย่างอ่ะมันก็มีช่วงที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่มีอารมณ์ในการทำกระบวนการในการคิดบวก แต่ก็ต้องดึงตัวเองขึ้นมาว่าเฮ้ยแต่การคิดบวกมันคือสิ่งที่ถูกต้องไงการคิดบวกมันคือสิ่งที่ดีวันนี้ครูเลยเอา3ข้อ ของ Dr. Emmet Fox มายืนยันว่าเฮ้ยคิดบวกต่อไปเว้ย ต้องคิดบวกต่อไปเพราะอะไรรู้ไหมข้อแรกค่ะข้อแรกเต็มพิมพ์ฟอย สวัสดีค่ะ ข้อแรกเตรียมพิมพ์นะพิมพ์กันมานะเราต้องแบบ ระดมสมองคิดบวกกันเนาะข้อแรก Dr. Emmet Fox บอกว่า มนุษย์ทุกคน ควรตระหนัก ถึงทัศนคติ มนุษย์ทุกคนควรตระหนักถึงทัศนคติ หมายถึงอะไร mindset ถูกไหมพิมพ์มาเลย mindset มนุษย์ทุกคนควรตระหนักถึงทัศนคติเป็นอันดับแรกเลย ทัศนคติบวกทัศนคติลบ อุ้ยฉันออกไปฉันต้องติดโรคแน่เลยฉันเป็นคุณหมอฉันเป็นคุณพยาบาลฉันเป็นด่านนะฉันต้องเสียสละมากเลยฉันจะตายอยู่แล้วนะคนไข้ก็เยอะแยะมากมาย ครูก็เลยแบบ มีโค้ชคุณหมอไปนะเมื่อไม่กี่วันเนี่ยบอกว่าเฮ้ย จริงๆอ่ะเราดูยอดคนติดเชื้อมันเยอะถูกปะ มันเยอะแต่เราลองดูยอดของคนที่หาย และยอดของคนที่ยังไม่ติดมันก็มีเยอะถูกไหม เพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่าเราเป็นคนที่ต้องเป็นหนึ่งในคนที่ 20,000 ต่อวันแต่ยอด 20,000 ต่อวันในวันนี้ อีก2สัปดาห์เขาจะเป็นยอดของคนที่หายถูกไหม เพราะนั้นทัศนคติไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามถ้าเรามองทัศนคติหรือว่าสร้างทัศนคติเป็นลบ มันมีผลอะไร Dr. Emmet แบบ ครูอ่านแล้วแบบเฮ้ยมันใช่มากเลยก็เลยต้องเอามาแชร์ ทัศนคติมันคือ ไม่ว่าเราจะคิดลบ mindset เรานะจะลบหรือว่าจะบวก มันคือตัวกำหนด ให้เรา เจอสถานการณ์อะไร ให้เราเจอผู้คนแบบไหน และให้เราร่างกายแม้กระทั่งร่างกายของเราเนี่ยถ้าทัศนคติเราเป็นลบ ร่างกายเรา ก็จะ ตอบสนองการป่วยไข้ถูกไหม ทัศนคติจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆดังนั้นเราจึงต้องโอ้ฝนตกทุกคน <laughs> ตื่นรู้มากเลยฝนตกรีบไปแล้วนะรีบไปแล้วนะสรุปเลยนะทัศนคติจึงต้องเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าอะไร จะต้องเป็นเรื่องที่สำคัญอันดับแรกดังนั้นจึงต้องคิดบวกต่อไป ต่อที่ข้อ2เร็วรีบไปแล้วร่างกายของเรานะเพราะฉะนั้นทัศนคติที่ดีจะทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงและดีเนาะข้อที่2นะ มีสมาชิกจ้า เอาหมวกไปใส่เดี๋ยวมีสรุป2ข้อจบนะ หรือว่าเราจะไปเจอกันตอนกลางคืนดีทุกคนเจอกันตอนคืนไหม <laughs> ฝนตกจ้าทุกคนอ่ะข้อ2แล้วกันอ่ะรีบๆแล้วกันมันยังไม่ลงเม็ดมากข้อที่2พระเจ้าพิมพ์มานะพระเจ้ามีแผนสำหรับชีวิตมนุษย์ทุกคน พระเจ้ามีแผนสำหรับชีวิตมนุษย์ทุกคนจ้ะ เพราะฉะนั้นพิมพ์มาพระเจ้ามีแผนสำหรับชีวิตมนุษย์ทุกคน และพิเศษคือ มีแผนสำหรับคุณโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสร้างทัศนคติ ที่ดี คุณย่อมสอดคล้องกับอะไร ชีวิตของ พระเจ้ามีแผนให้เราอยู่แล้วเพราะนั้นเราจึงต้องคิดเสมอว่าเราคือแผนที่ดีที่สุดที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา เราคือแผนที่แบบ the best ที่สุดที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณจะซวยนะถ้าคุณบอกว่าคุณโอ้อันนี้ก็ซวยอันนี้ก็ซวยแสดงว่าคุณเป็นแผนที่แย่ที่พระเจ้าสร้างมาให้คุณแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นแผนที่ดีที่สุดที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมาเนี่ย คุณจะได้เจอแต่ความโชคดีโอเคไหม พอ <laughs> ดูโดนใจใช่ไหมโอเคไหมข้อ2น่ารักมากนะกระต่ายน่ารักมากข้อที่3นะพระเจ้ามีแผนสำหรับเราโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยพระเจ้าด้วยเนาะเขียนแผนแบบนี้มาเฮ้ยถ้าฉันบอกว่าฉันจะซวยจะซวยซวย แสดงว่าฉันยอมรับแผนหรือว่าฉันแบบว่าไป สกัดกั้นแผนที่พระเจ้าจะให้ฉันแบบดีเพราะนั้นฉันต้องคิดบวกเนาะเพราะฉะนั้นฉันต้องคิดบวกเพราะฉะนั้นฉันต้องเขียนแผนเราก็เป็น mini God เขียนแผนแบบนี้ไปเสนอพระเจ้าสิว่าฉันจะต้องการชีวิตแบบนี้แบบนี้แบบนี้ต้องการมี ชีวิตแบบนี้อิสระแบบนี้มีการเงินดีๆแบบนี้มีชีวิตที่มีความสุขมีความรักแบบนี้ เขียนแผนไปบอกพระเจ้าและพระเจ้าก็จะ approve <laughs> อนุญาตให้เรามีชีวิตที่ดีนะโอเคไหมข้อที่3จบละนะ จงอวยพรสิ่งที่ต้องการจงอวยพรสิ่งที่ต้องการแล้วคำอวยพรนั้นจะขอบคุณคุณ พิมพ์มาจ้ะจงอวยพรสิ่งที่ต้องการและคำอวยพรนั้นจะกลับมาตอบแทนคุณ เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่คุณอยากได้อะไรคุณจงขอบคุณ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 และอวยพร นะแม้ทั้งครูเนี่ยสวดมนต์ในช่วงนี้ครูอวยพรให้เชื้อโรคเนี่ยกลายเป็นต้นไม้ใบหญ้าไปเกิดใหม่เป็นต้นไม้ใบหญ้าไปเกิดใหม่เป็นดอกไม้ไปเกิดใหม่เป็นเทวดาบนสวรรค์ อวยพรเขาไป นะอวยพรเขาไปให้เขาไปแบบเกิดใหม่ในทางที่ดี อวยพรเขาไปเนาะ อวยพรในสิ่งที่เราอยากจะได้แล้วคำอวยพรเหล่านั้น มันจะกลับมาสนองให้กับเราแต่ถ้าเราบ่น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 แต่ถ้าเราพูดลบนะอะไรก็ซวยไปหมดอะไรก็ไม่ดีไปหมดอะไรอย่างนี้ มันก็เหมือนการอวยพรถูกปะ มันก็เหมือนการที่เราอวยพรให้กับตัวเราเองแหละ คำสาปแช่งก็เหมือนการอวยพรให้ตัวเองเพราะนั้นเมื่อเราอวยพรให้กับตัวเองบ่อยๆแบบนั้นสาปแช่งตัวเองบ่อยๆแบบนั้นก็เท่ากับว่ามันก็จะกลับมาสนองเราด้วยเหมือนกันดังนั้นอยากได้ชีวิตแบบไหนอยากประสบสิ่งแบบไหน mindset บวกสำคัญเพราะมันกำหนดทุกอย่างสถานการณ์ผู้คนและแม้กระทั่งร่างกายเราเอง 2เราเป็นแผนที่ดีที่สุดของพระเจ้าจงจำเอาไว้ และ 3 จงอวยพรในสิ่งที่เราอยากจะได้หรือพูดในสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นนะแล้วชีวิตก็จะ direction ไปตามนั้นนะอย่าพูดสาปแช่งตัวเองโอเคไหมสำหรับวันนี้ <laughs> ฝากแชร์กันไปด้วยนะจ๊ะทุกคนแชร์กันไปแชร์กันไปแชร์กันไปนะพระเจ้าจะได้อวยพรเรานะคะแชร์กันไปแล้วก็นะคะเจอกันใหม่นะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายมาก่อนฝนเริ่มตกแล้วนะคะเดี๋ยวหนูดวงใจไม่สบายนะจ๊ะบ๊ายบาย